สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชาย Brownie Estate นะครับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาบ้านสวน พื้นที่ใหญ่ๆปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่เผื่อขยายได้ทุกคนในครอบครัวมีที่จอดรถเยอะมากเนี่ยแล้วอยู่ใกล้เมืองด้วยหาของกินง่ายใกล้คาเฟ่อีกต่างหากนะครับต้องบ้านหลังนี้เลยครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาที่บ้านหนองขอนบางคนก็ไม่เข้าใจว่าบ้านหนองขอนอยู่ที่ไหนเอาง่ายๆใครที่เคยพาอ่างห้วยยางแล้วคุณจะผ่านทางสาธารณสุขนะครับอยู่ด้านหลังสาธารณสุขเลยนะครับจากนี่เนี่ยไปถนนมิตรภาพแค่2 โลจากนี่ไปสาธารณสุขประมาณแค่800 เมตรเท่านั้นเองนะครับเส้นทางสาธารณสุขอ่ะก็คือที่จากมิตรภาพไปทะลุอ่างห้วยยางนะมีหมู่บ้านเยอะมากนะครับมีหมู่บ้านเกิดใหม่ก็เยอะด้วยนะครับมีคาเฟ่มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะครับแล้วบ้านที่เนี่ยอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะแล้วพื้นที่คือใหญ่มากพื้นที่มากถึง1ไร่กับอีก2 ตารางวามีบ้านขนาดใหญ่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยให้คุณเป็นเจ้าของได้เลยนะครับทางเข้ามานะเขา มันจะมีรั้วล้อมรอบหมดเลยนะครับตัวพื้นที่ทั้งหมด1ไร่2 ตารางวาเนี่ยจะเป็นที่แนวยาวนะครับด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ15 เมตรส่วนด้านไปด้านหลังเนี่ยประมาณ120 เมตรเลยนะครับตัวบ้านจะสร้างแทบจะอยู่กึ่งกลางของตัวพื้นที่เลยแล้วด้านหน้าเขาทำอะไรล่ะเขาจะปลูกต้นไม้ไว้เต็มเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ที่เอาไว้รับประทานได้ด้วยนะก็จะมีพวกกล้วยมีมะนาวนะครับมะม่วงนะครับมีลำไยนะแล้วก็มีจิกมีว่าต่างๆเนี่ยคือมีเยอะมากนะครับส่วนตัวบ้านนะจะอยู่ทางด้านในหลังด้านนี้นะครับก่อนเข้าตัวบ้านนะก็จะมีศาลานั่งพักได้นะครับเจ้าของเนี่ยมาทำตรงนี้อยู่เนี่ยเขามองว่า ใครที่ซื้อไปเนี่ย มันดีมากไม่ว่าจะเป็นอยู่เองอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าทำธุรกิจนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยคุณสามารถทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะครับหรือว่าทำบ้านพักให้เช่าก็ได้นะเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยกว่าจะมาถึงบ้านเนี่ย 80-90 เมตรแล้วนะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถสร้างบ้านพักตากอากาศนะให้เช่าเป็นรีสอร์ทพักรายวันก็ได้ส่วนบ้านคุณจะอยู่ด้านหลังสุดก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นพูลวิลล่าให้เช่ารายวันก็ได้นะเก็บวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 5-6 พันเนี่ยก็ได้สร้างสระว่ายน้ำสักที่หนึ่งนะครับเพราะพื้นที่เยอะมากจอดรถได้เยอะมากจริงๆความคุ้มค่าของตัวบ้านเนี่ยผมว่าก็มองว่าค่อนข้างใหญ่นะที่เรานับพื้นที่ใช้สอยได้เนี่ยประมาณ 240-250 ตารางเมตรได้เลยนะครับแล้วก็เฉพาะตัวพื้นที่ราคาที่ดินอย่างเดียวก็ประมาณ4ล้านแล้วนะที่เขาขายกันดังนั้นเนี่ยราคาที่จะบอกตอนด้านหลังเนี่ยตัวบ้านเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยแค่ประมาณล้านกว่าๆดังนั้นเนี่ยแค่ซื้อที่อย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับฝั่งนั้นนี้นะเป็นศาลาเอาไว้นั่งเล่นนะครับซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็จัดต้นไม้อะไรไว้อย่างดูดีมีเก้าอี้หินเอาไว้นั่งเล่นตรงด้านนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดคุณมองในมุมธุรกิจเนาะทำสระว่ายน้ำนะครับยาวไปทางด้านนี้เลยเราไม่ต้องห่วงนะว่าน้ำท่วมหรือไม่ท่วมนะครับเพราะว่าจากถนนด้านหน้ามายันตัวบ้านแล้วบ้านก็ยกสูงไปอีกเนี่ย แถวนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับตัวบ้านนะหันไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นน้ำด้านหน้าด้วยก็คือถูกหลักฮวงจุ้ยแน่นอนบ้านเพิ่งรีโนเวทใหม่หมดนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็แต่งไว้ให้แล้วด้วยนะดังนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยก็ได้ทั้งหมดที่เห็นนี่เลยนะครับก่อนจะพาเข้าตัวบ้านนะครับก็จะมีที่จอดรถซึ่งเขาทำหลังคาคลุมไว้หมดแล้วนะครับเป็นกิจจลักษณะเลยนะแบบถาวรเลยลงเสานู่นนี่นั่นให้แล้วนะครับถ้าเพราะจอดรถเนี่ยนับได้ก็ประมาณ 3-4 คันแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ใช้สอยอย่างที่บอกไปเอาง่ายๆเฉพาะตัวบ้านแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยก็ประมาณเกือบ270ละแล้วตัวศาลาที่พาไปดูเมื่อกี้อีกประมาณ30 กว่าตารางเมตรดังนั้นนะพื้นที่ใช้สอยจริงๆนะที่คุณได้เนี่ยก็ประมาณ300 ตารางเมตรเลยนะที่จอดรถเนี่ยเขาเทคอนกรีตให้หมดแล้วนะครับแล้วมันจะทำ slope ไปแล้วดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีน้ำขังอะไรแน่นอนนะครับทำรั้วไว้หมดแล้วล้อมรอบบ้านเลยมาดูด้านหลังแล้วกันสมมติว่าด้านหน้าเนี่ยคุณทำเป็นคาเฟ่หรือทำเป็นบ้านพักให้เช่านู่นนี่นั่นไปใช่ไหมคุณก็จะไม่มีสวนส่วนตัวครับ นี่ด้านหลังเขาก็เลยทำสวนส่วนตัวให้คุณอีกต่างหากหรือว่าคุณก็สร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะครับสมมติว่าคุณซื้อไว้อยู่เฉยๆนะครับเช่นคุณอาจจะมีบ้านอยู่แล้วหาบ้านที่เอาไว้ชาร์จแบตนะครับเอาไว้สูดอากาศเอาไว้ตากอากาศมีต้นไม้ปลูกผักนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับด้านหลังเนี่ย ก็เอาไว้ทำอย่างนั้นได้นะครับปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มได้นะถ้าเกิดว่าด้านหน้าคุณทำธุรกิจนะครับหรือว่าสร้างบ้านใหญ่ๆได้หลังหนึ่งสมมติว่าครอบครัวคุณเยอะมากขึ้นอย่างเงี้ยครับด้านหลังเนี่ยก็ได้อีกเยอะมากเลยอีกหลายงานเลยตรงที่อยู่ด้านหลังนะครับโซนด้านนี้เนี่ยเขาต่อออกมาให้ นะครับเผื่อเป็นระเบียงนะครับก็คือด้านหลังเนี่ยเขามีครัวอยู่ในบ้านอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำครัวเพิ่มหรือว่าเอาไว้เป็นที่นั่งตากอากาศคุณอาจจะปูพื้นใหม่หน่อยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ติดไฟนู่นนี่นั่นเอาโต๊ะไม้มานั่งสูดอากาศด้านหลังเนี่ยผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาทำ ห้องน้ำไว้ให้แล้วสามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันดีกว่าข้างในตัวบ้านกันครับเข้ามาเลยดูในตัวบ้านกันดีกว่านะครับในตัวบ้านเนี่ยคือเขาแต่งไว้ให้หมดแล้วนะคือเฟอร์อะไรคือครบพร้อมหมดแล้วนะครับติดแอร์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยข้างในเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับถ้าเกิดรวมด้านหลังด้วยก็จะเป็น3นอน2น้ำนะครับก็จะมีพวกเฟอร์ตู้ชั้นวางทีวีมี prop ต่างๆนะครับมีโซฟาอะไรไว้ ให้หมดแล้วนะก็คือเหมือนพร้อมเข้ามาอยู่เลยโคมไฟเขาก็สวยนะครับโต๊ะทานอาหารก็มีสำหรับ4ที่นั่งแอร์ก็มีด้วยนะแล้วโซนด้านนี้เนี่ยเขาจะมีด้วยกัน2ห้องนอนนะแล้วก็ห้องน้ำ1ห้อง ห้องนอนด้านหลังอีก1ห้องมาดูห้องนอนด้านนี้กันห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับน่าจะเป็นห้องนอน master เลยนะซึ่งเขาวางเตียง6ฟุตไว้แล้วนะครับก็ยังมีพื้นที่ปลายเตียงเหลือเยอะมากนะครับเฟอร์คือให้ครบอ่ะมีทั้งเตียงมีทั้งตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับมีแอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับแอร์สภาพใหม่มากเลยนะหน้าต่าง2ฝั่งโดยเฉพาะหน้าต่างบานนี้เนี่ยผมชอบมากคือมันใหญ่มากนะครับแล้วก็เอาไว้ take view หันไปทางหน้าบ้านได้นะ ก็ชอบดีนะคือพื้นที่มันเยอะดีอ่ะแล้วเวลาเขาแต่งมาให้มันก็เราก็จะเห็นภาพแล้วก็มองว่าแบบนี้มันน่าอยู่ดีเพราะพื้นที่มันใหญ่ดีนะครับโต๊ะนั่งอ่านหนังสือได้นะครับทำการบ้านนู่นนี่นั่นได้นะแล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเข้ามาในห้องนอนที่2นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ห้องนอน master นะแต่ว่าพื้นที่เขายังเหลือเฟือเลยนะครับเพราะว่ามันใส่เตียง6ฟุตแล้วยังมีระยะปลายเตียงเหลือขนาดนี้เลยนะครับเฟอร์ที่เขาให้ก็มีพวกเตียงพวกฟูกต่างๆนะครับมี ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งให้แถมแอร์ให้ด้วยอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือไม่ได้อึดอัดเลยห้องนอนที่เนี่ยคือใหญ่ทุกห้องเลยซึ่งหายากมากนะในบ้านที่โครงการปัจจุบันเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีละนะครับแล้วบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเฒ่าคนแก่เนาะก็ไม่สะดวกที่แบบว่าจะอยู่บ้าน2ชั้นนะครับเพราะบ้านชั้นเดียวสมัยนี้มันก็แค่100กว่าตารางเมตรเท่านั้นนะครับแต่บ้านที่เนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวที่เล่นระดับพื้นที่เกือบ300ตารางเมตรเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าและเขาแต่งไว้ให้แล้วเรียบร้อยอันนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะอาจจะไว้นั่งทำงานก็ได้หรือว่าอาจจะไว้เป็นห้องนอนสำหรับว่ามีแขกมาเยี่ยมหรือว่าทำเป็นห้องพระก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยเขาจะผลักมาอยู่ทางด้านหลังนะครับเขาจะทำซิงค์มาแล้ว น่ารักเลยนะครับก็ทำเป็นรูปเป็นลายไม้ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นกระเบื้องลายไม้นะไม่ใช่ไม้จริงนะครับแล้วก็มี ตู้ใส่ของด้านนี้ได้เก็บของนู่นนี่นั่นห้องน้ำก็จะใช้โทนขาวนะครับ สุขภัณฑ์คอตโต้หมดเลยนะครับพวก กระเบื้องต่างๆเนี่ยเขาจะปู ชิดฝ้าข้างบนเลยนะแล้วก็จะเป็นโทนขาวมีฝักบัวนู่นนี่นั่นให้หมดแล้วผมว่าแต่งสไตล์แบบนี้ดูดีมากด้านหลังเนี่ยคุณจะต้องเป็นเล่นระดับนะครับลงไปทางด้านล่างนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะทำเป็นโซนครัวนะครับซึ่งเป็นโซนครัวที่ใหญ่มากนะครับใครที่แบบว่าอยู่บ้านแล้วต้องทำครัวนะครับหรือมีพ่อแม่มาอยู่ด้วยพ่อแม่จะแบบต้องชอบทำครัวทำอาหารกินเองเป็นหลักเนี่ยผมว่าที่นี่เลยเพราะว่าพื้นที่โซนครัวอย่างเดียวเนี่ยคือใหญ่มากสามารถเอาโต๊ะทานอาหารขนาดใหญ่ๆมาวางแล้วดูว่าแบบไม่เกะกะเลยนะครับอาจจะมีเตาแก๊สให้2หัวนะครับมีซิงค์ ล้างจานให้สองฝั่งนะครับแล้วก็มีพื้นที่ขนาดเนี้ยผมว่าก็พอนะใครที่อยู่กันแบบเป็นครอบครัว 4-5 คนเนี่ยผมว่าอยู่ที่นี่แบบสบาย แล้วก็เป็นหลังคาเนี่ย slope ลงมานะครับมีหน้าต่าง2ฝั่งให้ด้วยแล้วที่สำคัญใครที่แบบว่าไม่สะดวกเข้าจากทางด้านหน้านะครับก็มาใช้ห้องนอนด้านหลังได้ห้องนอนด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้แต่งไว้คือรีโนเวทไว้ทาสีไว้หมดแล้วนะครับแต่เผื่อไว้เป็นห้องอเนกประสงค์ใหญ่กว่าห้องนอน master ประมาณ 20% ได้นะวางเตียงนู่นนี่นั่นได้อีกนะครับแล้วสามารถเข้าจากตัวโรงรถได้เลยคือเปิดเข้ามาด้านนี้ได้เลยนะก็ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเพราะว่าเป็นห้องนอนที่วิวดีมากนะครับเพราะว่ามองจากด้านนี้ไปเนี่ยคุณก็จะเห็นสวนทางด้านหลังแล้วนะอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ได้เพราะว่าทางเดินขึ้นมาบ้านน่ะมันจะเป็น step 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 ขึ้นมาใช่ไหมท่านอาจจะไม่สะดวกนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าจากทางด้านนี้เปิดโรงรถแล้วเข้ามาได้เลยมีพื้นที่เยอะกว่าทุกห้องแถมวิวดีอีกด้วยเปิดหน้าต่างนี่อากาศดีมากเลยอ่ะ ใครชอบบ้านนี้เดี๋ยวไปสรุปดีกว่าครับ สำหรับใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับดูตั้งแต่ต้นแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าน่าซื้อเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านหลังนี้ให้ฟังนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจุดขายก็คือเรื่องทำเลกับพื้นที่ผมจะพูดเรื่องทำเลก่อนนะครับทำเลเนี่ยเขาอยู่บ้านหนองขอนนะครับใกล้กับอ่างห้วยยางเนี่ยแค่ประมาณ2โลเท่านั้นเองนะครับมันจะอยู่ระหว่างอ่างห้วยยางกับถนนมิตรภาพถ้าเกิดว่ามิตรภาพจากโคราชทางไปกรุงเทพอย่างเงี้ยครับยังไงก็ต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้วนะครับห่างจากถนนมิตรภาพแค่2โลเท่านั้นเองนะครับแล้วอยู่ในตัวหมู่บ้านซึ่งบริเวณรอบนี้ก็มีบ้านเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่เปี่ยวแน่นอนนะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังสาธารณสุขที่ แถวอ่างห้วยยางอยู่ด้านหลังเลยเข้ามานิดเดียวนะครับห่างจากสาธารณสุขประมาณ900 เมตรนะครับเส้นอ่างห้วยยางนะมีโครงการหมู่บ้านเกิดใหม่เยอะมากนะครับมีคาเฟ่มีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านข้าวเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดท่องเที่ยวหลักๆของโคราชด้วยเหมือนกันนะครับใครยังไม่เคยมาเที่ยวอ่างห้วยยางแนะนำลองมาดูครับตอนเย็นคนมาวิ่งมาออกกำลังกายค่อนข้างเยอะเลยนะพอมาดูที่บ้านหลังนี้กันผมจะบอกไงว่ามันคุ้มค่ายังไงนะครับปกติเนี่ยบ้านราคาขนาดนี้ประมาณ5ล้านกว่าๆนะคุณจะได้บ้าน2ชั้นที่อยู่ในตัวเมืองนะครับแต่นั่นไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเรากลุ่มลูกค้านะ คือคนที่แบบอาจจะมีบ้านอยู่แล้วต้องการบ้านตากอากาศที่ ออกไปไม่ไกลเมืองมากนะครับทำเลดีอากาศดีต้นไม้เยอะนะครับแล้วก็พื้นที่เยอะๆนะที่เนี่ยมีพื้นที่ถึง1ไร่กับ2ตารางวานะครับแล้วมีตัวบ้านเนี่ยถ้าเกิดรวมที่ศาลาที่พักด้วยเนี่ยมีพื้นที่ประมาณเกือบ300ตารางเมตรเลยนะครับเราไปเช็คมาหมดแล้วเนี่ยแถวนี้นะถ้าเกิดว่าประมาณ1ไร่เนี่ยเขาขายประมาณเกือบ4ล้านแล้วนะดังนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้ขาย 5,490,000นะเฉพาะพื้นที่อย่างเดียวก็4ล้านละนะครับตัวบ้านถือว่าได้เป็นของแถมนะซึ่งบ้านเนี่ยเขารีโนเวทใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับข้างในเนี่ยมีด้วยกัน3ห้องนอนแล้วก็มี2ห้องน้ำนะครับแล้วจุดเด่นหลักๆของบ้านหลังนี้นะก็คือเขาจะปลูกต้นไม้ครับต้นลำไยต้นมะม่วงต้นปีบต้นอะไรเนี้ยต้นกล้วยเนี่ยเขาก็ปลูกเยอะต้นมะนาวก็มีนะใครที่แบบว่าอยู่บ้านแล้วต้องแบบว่าเฮ้ยอยากมีสวนเป็นของตัวเองปลูกผลไม้กินเนี่ยที่นี่เขาปลูกให้คุณมาหลายปีแล้วแหละผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันคุ้มนะครับแต่ถ้าเกิดมองในมุมนักลงทุนนะครับบ้านราคา5ล้านกว่าๆทำอะไรได้บ้างอย่างแรกคุณอาจจะอยู่เองฝั่งด้านนี้ด้านหน้ามีระยะอีกประมาณสัก 70-80 เมตรคุณสร้างบ้านตากอากาศให้เขาเช่าเป็นรายเดือนหรือเป็นรายวันได้ประมาณสัก 3-4 หลังได้เลยแล้วตรงนี้คุณได้อยู่เองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่แบบว่าซื้อไปเพื่อจะทำพูลวิลล่านะครับเพราะว่าระยะ setback มันค่อนข้างเยอะคุณอาจจะสร้างสระน้ำตรงนี้เนี่ยลงทุนอีกประมาณ 4-5-6 แสนอย่างเงี้ยแล้วปล่อยเช่าเป็นรายวันก็ได้ปล่อยให้เช่าวันหนึ่งประมาณสัก 6,000 8,000 นะครับจับกลุ่มพวกที่แบบว่าปาร์ตี้สังสรรค์กันอย่างเงี้ยผมมองว่าก็คุ้มนะก็โอเคนะหรือว่าเอาไว้อยู่เองก็ได้ซึ่งถ้าเกิดเป็นครอบครัวใหญ่นะ คุณอยู่ตรงด้านนี้แล้วมันจะมีสวนอยู่ด้านหลังอีกนะครับคุณสามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้อีกหลังหนึ่งด้านหลังเลยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงนี้คุ้มอากาศดีเฉพาะพื้นที่อย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับใครสนใจบ้านหลังนี้นะ อยู่แถวๆอ่างห้วยยางนะครับทำเลดีมากนะครับเจ้าของขายแค่ 5,490,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วมีหลังเดียวรีโนเวทให้แล้วเรียบร้อยมีเฟอร์ให้ครบมีแอร์ให้พร้อมแล้วครัวก็ใหญ่มากเนี่ยใครสนใจรีบโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับมี2เบอร์นะโทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชาย Brownie Estate สวัสดีครับ